สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันนะคะ กับเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้แม่ค้ามีมีดแคมป์ตลับลูกปืนนะคะ มาให้พี่ๆชมกัน หนึ่งเล่มค่ะช่างเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานตอนเย็นๆเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ สเปคยังไง แคมป์วันนี้เป็นตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ มีเล่มเดียวนะคะ เป็นแคมป์แบบนี้เนาะเป็นมีดพกพานะคะ มีดสะสมมีดสวยงามนะคะ มีดใช้งานได้จริงนะคะ มาดูสเปคกันก่อนค่ะ สเปคเล่มนี้นะคะ ใบกว้างสุดนะคะ อยู่ที่2นิ้วค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 10.7 ค่ะ เกือบเกือบ11 นิ้วนะคะ เล่มนี้เกือบเกือบ11 นิ้วเนาะ สัน6มิลค่ะ ด้ามจับ6นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงดำนะคะ ด้ามไม้พยุงดำทรงแคมป์แบบนี้เนาะตอกหมุดให้3จุดค่ะ แล้วก็รูร้อยเชือกตรงท้าย1รูนะคะ ด้ามสวยมากค่ะ เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ แล้วก็ สีดำมิกแบบนี้แหละค่ะดำแบบสวยอะ่ะขึ้นเงาเลยนะคะ ผิวของเขาเป็นผิวซาตินค่ะ เล่มนี้นะคะ ก็เทสฟันไม้มาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตั้งคมให้ใหม่นะคะ เป็นแคมหลังตรงเล่มนี้มาดูความคมนะคะ ปกติแคมหลังตรงแบบนี้เหล็กตลับลูกปืนนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ 2,500 บาทเนาะ แต่วันนี้ให้ราคาอยู่ที่ 2,300 บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบแคมหลังตรงแบบนี้นะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ เป็นมีดสะสมมีดใช้งานนะคะ เพราะว่า ช่างเขาเทสฟันไม้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ตั้งคมให้ใหม่เนาะ คมกริบค่ะ แคมหลังตรงเล่มนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,300 บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ เข้ามาพร้อมกับฝัก PVC ค่ะ ฝัก PVC อัดรูปแบบนี้แล้วก็ติดกิ๊บล็อกให้1ชิ้นแบบนี้นะคะ แน่นค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจแคมตลับลูกปืนด้ามพยุงเล่มนี้นะคะ 2,300 บาทค่ะ สนใจโทร 062-950-7582 ได้เลยนะคะ เบอร์นี้ค่ะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ